นายกรัฐมนตรีเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวในเนปาลยืนยันประเทศไทยพร้อมให้การช่วยเหลือทุกช่องทางค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลว่าได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศเร่งให้ความช่วยเหลือคนไทยและเป็นตัวกลางในการติดต่อกับญาติซึ่งขณะนี้นักศึกษาและนักท่องเที่ยวไทยในเนปาลปลอดภัยและขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตที่เป็นลูกครึ่งไทยสำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นรัฐบาลไทยได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวน สองแสน เหรียญสหรัฐพร้อมจัดส่งทีมแพทย์และสิ่งของจำเป็นไปช่วยเหลือแล้วขณะเดียวกันได้สั่งการทุกภาคส่วนเปิดรับการบริจาคความช่วยเหลือพร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคในชุกท่องในทุกช่องทาง
ผมคิดว่า เราต้องช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือผมดีใจนะครับที่ ขณะนี้เราก็ได้ให้ กระทรวงการต่างประเทศได้จัดเงินไปช่วยก่อนล่วงหน้านะครับจำนวน สองแสน ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเป็นเป็น งวดแรกแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้เริ่มจัดในเรื่องของการระดมทุน ความช่วยเหลือจากคนไทยนะครับช่องห้าและช่องอื่นด้วยก็ทราบว่าในขั้นต้นได้เงินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านนะนะก็เป็นที่น่ายินดีนะครับผมคิดว่าคงจะมากขึ้นกว่านี้อีกนะเพราะว่าเราห่วงใยเขาอยู่แล้วนะคนไทยมีน้ำใจอยู่แล้ว ก็มีหลายที่นะครับที่รับบริจาคได้ถ้าไม่สะดวก ที่สถานี โทรทัศน์หรืออะไรก็แล้วแต่ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับก็กรุณาลงชื่อลงเสียงให้เรียบร้อยจะได้ตรวจสอบได้เพื่อความโปร่งใสด้วยนะครับแล้วก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะ นะ ก็คิดว่าเราก็ทำเต็มที่นะครับเต็มที่นะ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งกระทรวงการต่างประเทศสถานทูตและทีมประเทศไทยที่ต้องทำงานอย่างหนักและขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันทำงานตามกรอบโดยไม่ต้องรอคำสั่งโดยเชื่อมั่นในประสบการณ์ของไทยจะให้การช่วยเหลือเนปาลได้อย่างเต็มที่ในฐานะเป็นมิตรประเทศกันมายาวนาน